มาดูข้อสอบกันครับข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบ N ปี44เนาะมาดูกันครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปหนึ่งยาวด้านละ5สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคืออะไรคือมันยาวเท่ากันถูกป่ะโอเคป่ะ อยู่เหนือแกน x และแกน y แล้วก็วาดก่อนครับแกน x แกน y พี่เบิร์ดวาดแล้วเนาะตัวนี้เป็นแกน y ครับ ตัวนี้เป็นแกน x โอเคป่ะ และด้านหนึ่งอยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ 2x แสดงว่าความชันเป็น2ถูกไหม เราวาดก่อน ความชันเป็น2ตัวนี้เป็นไง ถ้า x เป็น0 y จะเป็น0ถูกป่ะแสดงว่ามันตัดจุด0 0นั่นเอง ปืด เก็ตเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไรครับ ตัวนี้เป็น y เท่ากับ 2x อ่านโจทย์ต่อครับเขาบอกว่าอะไร มีจุดย่อจุดหนึ่งอยู่ที่จุด00ก็คืออยู่ตรงนี้เลยเนาะจุด00เพราะฉะนั้นอีก3จุดคือตรงไหนโอเคป่ะด้านหนึ่งยาว5แสดงว่าฐานของมันคือตรงนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ตเอาสีนี้ให้ สีนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเอาสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนโอเคป่ะตรงนี้ยาวออกมา5ถูกไหม แสดงว่าด้านนี้ก็ต้องยาวออกไป5ถูกป่ะ โอเคไหม ออกไป5แล้วก็ตรงจุดตรงนี้ครับมันก็ต้องลากมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้คือโจทย์ไม่ได้บอกแต่ว่าเราต้องรู้เองโอเคป่ะจุดตรงนี้ x เป็น0แน่นอน อีกอันหนึ่งไม่รู้ถูกป่ะเมื่อไม่รู้เราบอกว่าก็ยังไม่รู้อ่ะถูกไหมยังไม่รู้ก็ยังไม่ต้องทำถูกป่ะ แล้วตรงนี้ล่ะ เราจะหาตรงไหนได้อีก เมื่อมีอะไรจุดอยู่บนเส้นไงจบแล้วครับ เมื่อมีจุดอยู่บนเส้นให้ค่า x เป็น a เห็นไหมเอาจุดอยู่บนเส้นมาใช้ประยุกต์หาค่า y โดยการเอา a ไปแทนลงในสมการเส้นตรงแสดงว่าตรงนี้กลายเป็น 2a โอเคปะ เรียบร้อยครับทำไงต่อครับ เนี่ยเขาบอกว่ามันยาวด้านละ5แสดงว่า d เนี่ยมันคือ5เราก็ใช้ระยะทางระหว่างจุดถึงจุดถูกไหมพี่เบิร์ดไปเขียนข้างบนให้ครับ จุดถึงจุดสูตรคือ d เท่ากับ square root delta x กำลังสอง บวก delta y กำลังสอง โอเค เก็ตเนาะ ก็จะได้เป็นอะไรครับ d เนี่ยคือ5เพราะฉะนั้น delta x กำลังสองก็เป็น a กำลังสอง บวกด้วย 2a ลบ0คือ 2a 2a กำลัง2คือ 4a กำลัง2ยกกำลัง2รูทหลุดไปถูกป่ะเป็น25ครับตัวนี้เป็น 5a กำลัง2แสดงว่า a กำลัง2ก็ได้เท่ากับ5 a ก็คือรูท5นั่นเอง จริงๆต้องเป็นบวกลบรูท5เนาะแต่ว่าความยาวลบเราไม่เอาก็เลยเป็นรูท5ได้เลย เพราะฉะนั้นครับตรงนี้มันก็จะเป็นรูท5 2a ก็เป็น2รูท5โอเค ตรงนี้เราเป็นอะไร ตรงนี้เป็น0ถูกไหมแสดงว่า x ฝั่งนี้ติดลบก็กลายเป็นมันต้องสูงเท่ากันถูกไหมมันถึงจะออกมาเท่ากันเป็นลบรูท5ครับ ค่า y อ่ะค่า y บางคนบอกว่าเอาพี่จะไปยากอะไรมันก็เป็นลบ2รูท5พี่เบิร์ดก็บอกว่าผิดทันทีเพราะว่าอะไรอยู่เหนือแกน x เนี่ยค่า y มันต้องเป็นบวกค่า y ต้องเป็นบวกปุ๊บมันต้องเป็น2รูท5ไม่ใช่ลบ2รูท5นะโอเค จะจบแล้ว โอเคว่าทำไงต่อครับนี่ไง ขนานป่ะ มันเกิดเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานทันทีเลยเห็นไหมขนานกันตัวนี้ขนานกันกลายเป็นอะไรครับใช้สูตรลัดไงใกล้บวกใกล้ลบไกลน้องดูนะถ้าน้องจะมาหาค่า x ใกล้บวกใกล้คือ0ลบไกลก็คือ0อยู่ดีเห็นไหมจบแล้วครับไกลอ่ะนี่ไง y ล่ะ y 2รูท5บวก2รูท5เป็น4รูท5ลบไกลคือลบ0ก็กลายเป็น4รูท5อยู่ดี โอเคป่ะ เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นได้แล้วครับ3จุด ก็เป็นลบ5 2รูท5คือจุดนี้ รูท5 2รูท5คือจุดนี้ โอเคป่ะ0 4รูท5คือจุดนี้ตอบข้อ1ครับ ใช้ทริคสูตรลัดสี่เหลี่ยมด้านขนานเข้าไปช่วยด้วย โอเคไหม get เนาะ get เนาะสบายๆไม่ได้ยากอะไรหรอกโอเคลุยต่อครับ ข้อถัดไปเป็นข้อสอบ NP 46 ครับค่อยๆทำค่อยๆวาดรูปดู ข้อนี้เขาบอกว่ากำหนดให้ a เป็นจำนวนจริงก็คือเป็นอะไรก็ได้โอเคป่ะ A B C D เป็นจุดยอดของสี่เหลี่ยมด้านขนานถูกป่ะเราก็วาดก่อนสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมา โอเค A เป็น A 1ไม่รู้มันคืออะไร A B C จุดเป็นตรงไหนก็ได้นะไม่เป็นไรยังไงก็ได้โอเคป่ะ1 ลบ 2 D 2 3น้องจะไปวาดสเกลเหมือนจริงก็ได้ไม่ว่ากันถูกป่ะเพราะว่าตัวนี้พี่ก็ไม่รู้ว่า A มันคืออะไรแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานก็เป็น A B C D ไล่ไป โอเค เป็นจุดยอดเรียบร้อย L เป็นเส้นตรงที่ตั้งฉากกับ AC เราก็ลองลาก AC ก่อน AC คืออารมณ์ประมาณนี้ โอเคป่ะ L เป็นเส้นตรงตั้งฉากกับ AC ผ่านจุดกึ่งกลางของด้าน AC ตัวนี้คือจุดกึ่งกลาง โอเค ตั้งฉากผ่านจุดกึ่งกลาง นี่ สิ่งที่เรารู้คือตรงนี้ ตรงนี้คือเส้นตรง L และสมการเส้นตรง L คืออะไร สิ่งแรกที่เราต้องหาคืออะไรครับ ทริคลัดสี่เหลี่ยมด้านขนานหา A ออกมาก่อน นี่ไง วิธีลัดก่อนเลย เห็นไหมมีประโยชน์มากอะถ้าไม่รู้น้องก็ต้องไปนี่เส้นนี้เส้นหนึ่งหาอะไร ขนานกันความชันเท่ากันเส้นนี้เส้นหนึ่งขนานกันความชันเท่ากันแก้สมการสองตัวแปรตายกว่าจะเสร็จน้องดูนะใช้สี่เหลี่ยมด้านขนานเราหาเช็คก็ได้มันต้องออกมาเป็น1ใกล้บวกใกล้ลบไกลครับ เรามาใช้กันใกล้บวกใกล้ลบไกลตรงนี้ตรงนี้ต้องเป็นลบ4เนาะพี่เบิร์ดลอกมาไม่ครบ ต้องเป็นลบ4ใกล้บวกใกล้ตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ3บวกลบ4คือลบ1ถูกไหมลบไกลลบ1ลบลบ2ก็คือลบ1บวก2คือ1นี่ชัดเจนปะ จบแล้วครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้อีกใกล้บวกใกล้ครับ2บวกลบ5คือลบ3ถูกไหมลบไกลครับลบ1ก็คือลบ4นั่นเองก็จบเพราะฉะนั้นจุดนี้ได้เป็นจุดลบ4 1เห็นปะจบแล้วหาจุดกึ่งกลางกึ่งกลางก็คือแบ่งครึ่งจากบวกกันหาร2ลบ4บวก1คือลบ3หาร2ก็คือลบ3ส่วน2ตัวนี้ลบ2บวก1คือลบ1หาร2ก็คือลบ1ส่วน2โอเคป่ะได้จุดกึ่งกลางเรียบร้อย L ผ่านจุดทีนี้พี่เบิร์ดหาก่อนว่าไอ้ตรงเนี้ยความชันคือเท่าไหร่ MAC ความชันคือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ถูกป่ะ1ลบกับลบ2ก็คือ3โอเคเดลต้า x ลบ4ลบ1คือลบ5เพราะฉะนั้น MAC เนี่ยจะได้ลบ3ส่วน5โอเคไหม ต่อไปครับ ML คือ M ตั้งฉากถูกป่ะ ML มันก็จะต้องเป็นอะไรครับตั้งฉากกันความชันคูณกันเป็นลบ1ก็เป็น5ส่วน3นั่นเอง โอเค แล้วเราก็ใช้วิธีลัดได้เลยครับ หาสมการเส้นตรงเห็นไหมรู้ความชันรู้จุดผ่านได้สมการเส้นตรงกลายเป็น 5x ลบ 3y ผ่านจุดลบ3 2ลบ3ส่วน2ตัวนี้เป็นลบ1ส่วน2เลขมันจะคิดยากนิดนึงเราก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวแอบไปคิดมา คูณปุ๊บเป็นเท่าไหร่เนี่ย5คูณลบ3ส่วน2ก็เป็นลบ15ส่วน2แอบไปคิดแอบไปคิดนี่ ลบลบเป็นบวกกลายเป็นบวก3ส่วน2ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยกลายเป็น ลบ12ส่วน2ก็คือลบ6ถูกป่ะลบ6ทำยังไงให้เป็น0ก็คือบวก6เข้าไปสิ บวก 6 เท่ากับ 0 ก็จบครับแค่นี้เองถ้าเลขมันยากก็ไปแอบคิดเห็นไหมลัดขั้นเทพ นี่เป็นข้อสอบจริงทั้งหมดอะนะที่เอามาให้ดูอะเพราะว่าสูตรลัดของพี่ต้องใช้ในข้อสอบจริงได้ถ้าใช้ในข้อสอบจริงไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะมาสอนไม่รู้จะสอนทำไมถูกป่ะเพราะว่าน้องจะต้องเอาสูตรลัดเนี่ยไปประยุกต์แล้วก็ทำข้อสอบให้ได้นั่นเองโอเคไหมอันนี้ลัด2ชั้นเลยนะลัดหาสี่เหลี่ยมด้านขนานก่อนถูกป่ะ แล้วก็มาหาลัดหาสมการเส้นตรงอีกรอบหนึ่งนี่ตั้งฉากเส้นตรงว่าไปเอาไปประยุกต์ใช้ได้หมดเพราะฉะนั้นสำคัญมากค่อยๆดูค่อยๆเรียนรู้ไปโอเคเหลืออีกเรื่องหนึ่งครับเราจะเรียกว่าเรื่อง projection อีกเรื่องหนึ่งไปลุยพร้อมกันเลยครับผมจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ